สวัสดีครับท่านผู้ชม มาเบิ่งไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งครับท่านผู้ชม ตระกูลอโกนิมาเนาะ ป้าซื้อเป็นภาษาอังกฤษได้ท่านผู้ชมไว้นี่ กำลังออกดอกครับ นี่เด้นี่เด้นี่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  สวยงามครับ สีแดงสดใส นี่ ของจริงได้ท่านผู้ชมไว้ สำหรับท่านผู้ชมที่ มีประสบการณ์เกี่ยวกับต้นไม้ประเภทนี้เนาะ กะมา เล่าสู่กันฟังว่า คนที่เอาไปปลูกแล้วนี่เป็นแนวใดครับเป็นแนวใด มีความงามเป็นไม้มงคล ฟอกอากาศนะครับ สำหรับพี่น้องป้องปายที่ มีไม้มงคลอยู่ในเฮือนในซานก็เอา มา แชร์ประสบการณ์กันเนาะครับเนาะว่าต้นไม้ประเภทนี้นี่เวลาที่เราเอาไปไว้ในห้องรับแขก เอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นเนาะมันก็สิเฮ็ดให้คนที่ได้เห็นเจริญหูเจริญตาได้ท่านผู้ชมไป แม่นบ่ ยิ่งต้นไม้ประเภทนี้มันเป็นไม้ฟอกอากาศนี่เฮาก็สิให้บรรยากาศสดชื่น เวลาคุยติดต่อธุรกิจการงานหยังกะ ประสบผลสำเร็จท่านผู้ชมเลยเพราะว่าบรรยากาศในการติดต่อธุรกิจอย่างนี้มันสะอาดมันสดชื่น ถูกฟอกอากาศโดยไม้มงคลประเภทนี้เนาะยิ่งมาเห็นใบงามๆแบบนี้ เป้ย เจ้าของที่มาติดต่อธุรกิจนำเฮาเขาก็สิบอกว่า เป้อเฮือนเจ้านี่มีต้นไม้สวยๆงามๆแท้เบิ่งนู้นนี่ออกฮอตดอกโอ้โห ป้าโทกำลังแทงดอกออกมาครับสวยสดงดงามมามามา มาติดต่อธุรกิจนำกันนู้นนี่ ร้อยล้านพันล้านก็มาติดต่อกันครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งได้ของเจ้าของเฮือนเจ้าของซานเวลาที่ แขกไปไผมานี่เขาเห็นต้นไม้งามๆของไทเฮานี่ เขาก็สิบ่งบอกถึงความงามของเจ้าของเฮือนแม่นบอกท่านผู้ชม ต้นไม้ ใบหญ้าที่มันมีความงามนี่เขาก็สิบ่งบอกถึงจิตใจของเจ้าของเฮือนเจ้าของซานบ่มว่ามีความงาม มีเสน่ห์เวลาเว้าเจรจาหยังกับเป้ย ม่วนครับอยากเว้านำ เวลาที่เฮาเหน็ดเหนื่อยจากการงานมาแม่นบ่ ก็มาเห็นต้นมงต้นไม้งามๆนี่ มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่ มีความเบิกบาน ชื่นมื่น ถ้าเอาไปปลูกไว้ในเฮือนในซานก็สิมีเสน่ห์ มีเมตตามหามงคลแม่นบ่ท่านผู้ชม คำชื่อว่าไม้มงคลได้นี่ เอาแม่นไผที่ยังบ่มีก็ หามาปลูกไว้จักกระถางหนึ่งน้อยๆก็ยังดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งไม้มงคล นะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม